สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกการวังมณี ดิฉันฝึกงานอยู่ที่ป่าเหนือสตูดิโอจำกัดค่ะ
เรามีเด็กน้องอิ่ม พี่เบียร์ค่ะ พี่ฟ้าค่ะ โอเค พี่เมมค่ะ
ถ้าเป็นยาอ่อน
พี่กระดิ่ง เอ๋ โอเคครบลำไยค่ะ สดิ้งค่ะ
จะหลับแล้ว
ถ่ายวิดีโอ
ไอโย
ไอ้ยะ
กินค่ะ
โอ้โห
แนะนำเมนูอาหาร
มีอะไรบ้างคะ เอ่อลำไยแนะนำ
ไข่เจียวสวรรค์ลอยฟ้า
ลอยฟ้า
กระหล่ำทอดน้ำปลา
กระหล่ำทอดน้ำปลา
ไม่มีต่อ อันนี้แคบหมูไร้มัน
แคบแมว
ไร้มันสวรรค์เบียง
สวรรค์เบียง
อันนี้อะไรวะ
ผัดผักจำเลยละ
ผักขมผักขม
ผักขมจำเลยละ
ผมรวมมิตรมิกมิก อันนี้ม่วงม่วงม่วง
ม่วงอะไร
ผักขมม่วง
ผักขมม่วง
แดง
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า
มัลเบอรี่
มัลเบอรี่นะคะ
กินแล้วเมา
ไปกินกันดีกว่า